อ่า สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมา อ่า พูดถึงสินค้ากลุ่มหนึ่ง ซึ่ง ส่วนใหญ่มันจะไปตกอยู่กับพวกกลุ่ม indirect material เนาะ consumable พวก เช่นพวกถุงมือกล่องกระดาษ ฟิล์มยืด เทปอะไรพวกนี้ครับ พวกนี้มันจะเกี่ยววัตถุดิบมันจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์จากน้ำมันยาง พลาสติก อะไรพวกนี้ นะครับ โอเค เกือบลืมไป ก็ ผม มาจากเพจขายยังไงให้ลูกค้ากำไรเพิ่มนะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้จักผมเนี่ย ก็ ผมขายสินค้าในอุตสาหกรรม โรงงานองค์กรมาเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ เกือบทุกอุตสาหกรรม นะฮะทั้งอิเล็กทรอนิกส์ automotive food petrochemical นะครับ ก็ขายมา เกือบสินค้าเกือบทุกประเภท นะครับ ที่พวกโรงงานองค์กรเขาใช้กันนะฮะ ก็ที่ผมก็จะเน้นให้ความรู้แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กับน้องๆ หรือว่า ทางเจ้าของบริษัท sales manager อยากจะให้ลูกน้อง ศึกษาหาความรู้ พวกนี้ก็แชร์เขาฟังได้นะครับ หรือเขาอยากจะ สอบถามปรึกษาก็สามารถโพสต์คอมเมนต์อะไรได้ ผมก็จะไปตอบด้วยตัวเอง ให้เร็วที่สุดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปให้อยู่ในประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะฮะ จะได้เอาไปใช้กัน ได้บ่อยๆ ได้ใช้ได้ไม่ต้องยืดยาวนะครับ ก็อ่ะกลับมาที่เรื่อง เอ่อ อันนี้มันมีประเด็นคือตอนผมทำงานเป็น Sales ผมก็จะปวดหัวทุกครั้งที่ผมเคยผ่านช่วงเวลาที่ โอ้ยน้ำมันขึ้นแบบ คือกราฟน้ำมันแบบขึ้นเป็นกระฉูดเลยอย่างเงี้ย เอ่อ ยางพาราขึ้นอะไรขึ้นคือ ทุกครั้งที่พวกนี้ขึ้นน่ะถ้าคุณ ถ้าคุณขายสินค้า consumable อยู่ในตลาดทั่วๆไป ตามสินค้าในเซเว่นมันขึ้นราคาคุณก็ไม่รู้หรอกถึงขึ้นมันก็ขึ้นหมดอ่ะคุณก็ต้องซื้ออยู่ดี แต่ ถ้าคุณขายสินค้าเข้าองค์กรอุตสาหกรรม คุณเคยคุณขายเข้ามา สองสาม ปี ถุงมือคู่ละห้าบาท วันดีคืนดียางพาราขึ้น ถ้าคุณเป็นโรงงานก็ แต่ซื้อคุณก็ต้องซื้อวัตถุดิบน้ำมันยางน้ำมันไอตัวยางพาราเนี่ย ไม่ใช่ราคาเดิมนะฮะ แล้ว ปัญหาก็จะเกิดกับคุณที่เป็นเซลล์ตรงที่ คุณขายราคาเดิมไม่ได้ แล้วคุณก็ต้องไปขอลูกค้าขึ้นราคา แล้วก็ไม่มีลูกค้าที่ไหนให้ขึ้นคุณขึ้นราคา เออ คือถ้าคุณขึ้นราคา เขาก็ต้อง เขาก็ต้องไปถามหาคนอื่น ที่ขายสินค้าประเภทเดียวกันกับคุณ ว่าขึ้นราคาไหม แต่โดยส่วนใหญ่มันก็โดนกระทบกันหมดนะครับ แต่มันก็ มันก็จะทำ มันก็จะ มีโอกาสทำให้คุณ loss market share ได้ หรือลูกค้าอาจจะเปลี่ยนไปซื้อคนอื่น เพราะว่าการขึ้นราคามันก็ พูดง่ายๆ มองในมุมคุณเป็นจัดซื้ออย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นราคา คุณบอกโอเค ขึ้นเลย แล้วคุณก็ไปให้นายเซ็น จัดซื้อคนนั้นก็จะโดน ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเบิร์ดกระโหลกให้เลย ว่าเฮ้ย คุณ คุณจะมาขึ้นให้ถ้าไปขึ้นราคาง่ายๆคุณเป็นจัดซื้อไง คุณไม่คิดจะต่อรองหรือไง ไม่หาเจ้าใหม่มาเปรียบเทียบหรือไง ไม่กดดันมันหรือไง ไม่เจรจาต่อรองหรือไง ไม่ดึงเชงหรือไง ทำไมคุณไม่ทำพวกนี้ แล้วจัดซื้อก็จะกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขึ้นราคาสินค้าพวกนี้ คุณ ถึงคุณจะซื้อที่คุณดีลเขาจะโอเค แต่พอไปถึงผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ไม่มีใครโอเคแน่นอน เขาอาจจะโอเค แต่เขาก็ต้องดึงเชง เขาต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะทำให้บริษัทจ่ายเงิน เท่าเดิมหรือน้อยลงกว่าเดิม แต่จะไม่จ่ายเพิ่มมากกว่าเดิม นะครับ จริงๆอ่ะเขาก็รู้ว่าเขาต้องจ่ายมากกว่าเดิม เพราะทุกคนก็ขึ้น แต่ มันก็ มันก็ต้องมี มันก็เป็นเกมอ่ะ เออ นะครับ ทำไมสินค้าราคาต้นทุนสินค้าพวกนี้มันถึงเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็พวกพวกทองแดงน้ำมัน ถ้าคุณคือผมก็ผมก็ศึกษาพวกตลาดหุ้นพวกอะไรพวกนี้อยู่ คือคือทุกวันนี้โลกของ สินทรัพย์หลายๆอย่างนะมันเอาไปเทรดอยู่ในตลาดแบบ มันมีการเก็งกำไร มันมีการ short หุ้น มันมีการ leverage ของ product มันมีการ โอ้โห ความ volatility ของ material พวกนี้ในตลาดเนี่ย คือพูดง่ายทองแดงน้ำมันพลาสติกยางพาราเนี่ย มันมีตลาดเทรดโดยเฉพาะ แล้วมันก็มีคนทั้ง เจ้ามือลากราคาขึ้น หรือมีคน short ราคาลง มัน ความ volatility ของ สินค้าพวกนี้มัน มันมัน มันพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ แต่ คุณก็จะโดนหางเลขจากการเปลี่ยนแปลงตรงนั้น ราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันขึ้นลงกระทบกับอะไรบ้าง แน่นอนค่าขนส่ง มันเป็นค่าขนส่งมันเป็นอะไรที่มันเป็นลูกโซ่นะครับ คืออ่ะสมมุติคุณซื้อสินค้า ถุงมือมาจากซัพพลายเออร์เมืองจีน ไอ้ค่าน้ำมันเนี่ยมันถูก คุณคิดว่าจากเมืองจีนกว่าจะมาถึงมือคุณเนี่ย มันผ่านการขนส่ง มา กี่ช็อตอะ จากโรงงานมาถึงท่าเรือ รถบรรทุกก็วิ่งมา รถบรรทุกก็ใช้น้ำมัน ท่าเรือเรือวิ่งมาหรือเป็นเครื่องบินบินมา ใช้น้ำมันไหมก็ใช้ อ่าพอสินค้ามาลงถึงท่าเรือถึงสนามบิน วิ่งมาที่ ซัพพลายเออร์คุณหรือวิ่งมาที่คุณ ขนส่งไหม คุณคิดว่า ค่าขนส่งที่น้ำมันที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันกระทบค่าขนส่งไม่รู้กี่ดอก แล้วยิ่งถ้าคุณ มี commitment กับลูกค้าว่าคุณจะต้องส่งบ่อยส่งทีแล้วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งซวยไปเท่านั้น เพราะคุณก็จะโดนค่าขนส่ง จากโรงงานคุณจากบริษัทคุณวิ่งมาหาลูกค้า อ่า ถ้าคุณมีรถของคุณเองคุณก็ต้องเติมน้ำมันที่แพงขึ้นถูกไหม ถ้าคุณจ้างซัพพลายเออร์ขนส่งเขาก็ต้องบอกขอบวกราคาขึ้น อ่า หรือ มันน้ำมันเนี่ย การกลั่นน้ำมันเนี่ยผม ผมเคยอยู่ในอุตสาหกรรมน้ำมัน อ่า ผลิตภัณฑ์ที่มันต่อเนื่องจากการกลั่นน้ำมันมันก็จะออกมาเป็นพวกปิโตรเคมีคอลแล้วก็ถูก ถูกสุดท้ายก็ออกมาเป็นเม็ดพลาสติก เพราะฉะนั้นถ้าคุณสังเกตวันที่น้ำมันขึ้นเม็ดพลาสติกผลิตภัณฑ์เม็ดพลาสติกส่วนใหญ่มันก็จะล้อไปตามกัน นะครับซึ่งถ้ายกตัวอย่างก็ฟิล์มยืดบรรจุภัณฑ์พลาสติกอะไรพวกนั้น ราคากระดาษราคากระดาษขึ้นลงกระทบกับอะไรอ่าแน่นอนกล่องกระดาษ ผมเคยขายกล่องกระดาษ โอ้ สุดๆแบบว่า คือบทกระดาษจะขึ้นนี่มันก็ ขึ้นไปได้เลยนะครับ ผมนี่ต้องขอราคาขึ้นราคาลูกค้าไม่รู้กี่รอบ นะฮะ ก่อนจะขอขึ้นราคาลูกค้านี่ก็ต้องโอ้ไปลดสเปคกระดาษไปทำทุกอย่างเอากระดาษมาทำ มาทำเป็นกล่องแล้วก็ลอง drop test ดูว่าลูกค้าเนี่ยเอาสินค้าใส่กล่อง แล้ว simulate ว่าขึ้นรถบรรทุกใส่ในเรือ อยู่บนเรือ สองเดือนกล่องจะเป็นอะไรไหม ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่ไม่ ไม่ไม่ให้ราคาไม่ให้ลูกค้าซื้อสินค้าแพงขึ้น ลดสเปคกระดาษลง อะไรอย่างนั้น ราคายาง ถุงมือครับ เต็มๆนะฮะอะไรที่เกี่ยวอะไรที่ใช้ยางทำอะยางรถยนต์เนี่ย เออถ้าเป็นสินค้า commodity consumer ก็ถุงมือหลักๆที่เห็น เพราะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะเสนอราคาสินค้าพวกนี้ต้องระวังอะไรบ้าง ห้ามยืนราคานานเกินไป นะครับ เขียนใน quotation เลยว่าราคานี้ ยืนตั้งแต่ คุณเสนอขายมกรา ก่อนคุณจะเสนอขายคุณต้องคุยจัดซื้อก่อน ว่าแบบเฮ้ย ไอสมมติคุณขายกล่องกระดาษคุณก็ต้องดูเฮ้ยจัดซื้อว่าเฮ้ย ต้นทุนกระดาษเนี่ยซัพพลายเออร์เขายืนราคาให้เราเท่าไหร่ คุณก็ควรจะเสนอ ให้มัน ควรจะสั้นกว่านั้น สมมติเขายืนราคาให้ครึ่งปี คุณก็ควรจะเสนอราคาลูกค้ายืนราคาแค่สามเดือน อะไรอย่างนี้นะครับแต่แน่นอนถ้าคุณไปเจอจัดซื้อเคี้ยวๆเขาบอกเฮ้ยทำไมยืนปีนึงไม่ได้ล่ะ คุณคุณ คุณก็ต้องเจรจาต่อรองนะฮะ เออ แล้วใบเสนอราคาควรจะมีเขียนไว้เลยว่าราคามีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตาม การเปลี่ยนแปลงของราคาวัตถุดิบนะครับ ยังไงผมจะทำคลิปอันนึง เกี่ยวกับการไปขอขึ้นราคาลูกค้าเล่าเป็น case study แล้วกัน ว่า โหมันเหนื่อยยากแสนเข็ญยังไงที่คุณจะไปขอขึ้นราคาลูกค้าเนี่ย นะฮะ อ่ะ กลับมาตรงที่ว่าถ้าคุณเป็นโรงงานผลิตสินค้าเอง คุณก็ต้องวางแผนการจัดซื้อเรื่องต้นทุนวัตถุดิบ ว่า ต้นทุนมันจะนิ่งไปนานแค่ไหน เอ่อ แล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงราคาให้รีบแจ้งคุณนะ เออต้อง ไอ้ซัพพลายเออร์ที่ที่จะซื้อคุณไปดีลด้วยมันก็ต้องแจ้งซับ แจ้งก่อนจะขึ้นนะไม่ใช่แบบอยู่ดีจะขึ้นมันก็ขึ้นพรวด พี โอ หน้ามา พี โอ หน้ามาราคาเปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีความเป็นไปได้ใน ในบางวัตถุดิบบางอะไรที่ความเปลี่ยนแปลงของราคามันเร็วมาก แล้วซัพพลายเออร์ก็ยืนยันว่าเขา ก็ ไม่สามารถการันตี ทุก พี โอ ทุกการ ทุก พี โอ ว่าจะเป็นราคาเดิม นะฮะ แต่ถ้าคุณเป็น trading ซื้อมาขายไป คุณก็ต้องให้จัดซื้อคุณ action เหมือนกับจัดซื้อที่คุณไปขายของเขาอะ จัดซื้อคุณก็ต้องเคี่ยวมากพอที่จะยืนราคาซัพพลายเออร์ให้นานที่สุดก็ต้องกดราคาบีบราคา ทำไงก็ได้เสนอราคาให้ยาวๆอ่า คือถ้าคุณ จัดซื้อของคุณแบบทำงาน สบายๆง่ายๆเสนอมาเท่าไหร่อยากขึ้นราคาทันทีเลยก็ได้ไม่ว่ากันโอ้คุณตาย คุณ คุณคุณ คุณก็จะเหนื่อยอะเพราะว่า คุณขายสินค้าลูกค้าอยู่ ขายสินค้าลูกค้าอยู่ดีจะไปขอขึ้นราคาลูกค้าดื้อๆอย่างเงี้ย โอ้ เออถ้าคุณจะขายเท่าเดิมแต่ฝั่งจัดซื้อซื้อในราคาที่เพิ่มขึ้นกำไรที่บริษัทได้ก็น้อยลง แล้วใครซวยก็คุณไง เออถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยก็ ต้องคุยกันในองค์กรดีๆก่อนที่จะเสนอราคาลูกค้านะครับ ไว้ยังไงผมจะทำคลิปแยกออกมาต่างหากเกี่ยวกับ มันเป็นอะไรที่ <coughs> มันเป็นอะไรที่เป็นศาสตร์เป็นศิลป์พอสมควรนะในการขอขึ้นราคาลูกค้าในสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย เพราะว่า คุณก็ต้อง อ่าผมเกริ่นคร่าวๆก็ได้ คุณก็ต้องแบบว่า เอาไปขอ Data จากซัพพลายเออร์มา หรือคุณต้องไปหา Data เองมาว่า ตั้งแต่เดือนนี้นะ จนถึง จนตั้งแต่มกราถึง ถึงถึงมีนานะ ราคามันขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ ไปเอากราฟของราคา น้ำมันราคายาง สมมุติคุณขายถุงมือ คุณไปเอากราฟราคายางมา ว่ามันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ต้องมากลับมาที่ว่าเฮ้ย เดิมคุณขายถุงมือคู่ละสิบบาทนะ น้ำมันขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเปลี่ยนคุณจะขอเพิ่มราคาขึ้นมาขายสิบเอ็ดบาท เอ้ยมันก็ make sense นะ อ่า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ลูกค้าคุณก็อาจจะแบบ เอ้ย แล้วคุณไม่สต็อกเผื่อไว้เลยเหรอ คุณรู้ว่าราคาจะขึ้นทำไมคุณถึง คุณถึงปล่อยราคาขึ้นมาเลยล่ะถ้าคุณรู้ราคาขึ้นคุณก็สต็อกเผื่อให้เราสิ เพื่อให้เราขายราคาเดิมเราได้ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ โอ้ ผมเคยแบบ ขอขึ้นราคาไม่ได้มาครึ่งปีอ่ะ จนผมจะร้องไห้กับลูกค้าอยู่แล้วแบบ พี่พี่ไม่ขึ้นราคาผมผมโดนฆ่าตายแน่นอนเลย <laughs> ก็ถ้าคุณขายสินค้าโรงงานอุตสาหกรรม แล้วคุณไปขายสินค้าประเภทที่เกี่ยวข้องกับไอ้พวก commodity product เนี่ยนะ กระดาษน้ำมันยางพาราไม่พลาสติกนะ โดนแน่นอน ถ้าคุณ อยู่กับธุรกิจคุณขายมันสักเกินสามปีขึ้นไปอ่ะ ต้องมีวันที่คุณโดน นะครับ ไว้ผมจะทำคลิปแยกขึ้นมา โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปมา เรื่อยๆนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ